สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียมาแนะนำอาหารสุขภาพของคนสูงวัยนะ แล้วก็เป็นอาหารที่ ดั้งเดิมของตระกูลเฮีย ก็เป็นคนจีนแคะนะฮะ อาหารชนิดนี้เป็นอาหารโปรดของพ่อเฮีย เขาเรียกว่าเมนูปลาต้มขิง นะส่วนประกอบของปลาต้มขิงก็มีอะไรไม่มาก อันนี้เราใช้ปลากระพงนะฮะ แล่อย่างนี้เขาเรียกว่าแล่แบบผีเสื้อ นะก็มีขิง มีต้นหอม มีกระเทียมแล้วก็ มีผักชี ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาเริ่มที่ ทอดปลากระพงก่อน โอเคเนาะก็มาเริ่มที่ตัวทอดปลานะ ทริคนิดหน่อยในการทอดปลาให้ไม่ติดกระทะคือ ใส่เกลือนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาขิงใส่ไปรองพื้นสัก นิดนึง แล้วก็เราก็ เอาปลาลงทอด ระหว่างนี้ก็รอปลาทอดนะฮะ อันนี้เรากลับด้านแล้วนะฮะ นี่ต้องทอดให้กรอบนะฮะเพราะปลาต้มขิงนี่ถึงเวลาเดี๋ยวพอ มันกรอบดีแล้วเราเวลามาต้มเนี่ย เนื้อมันจะได้ไม่แตกเละ โอเคเรามาต่อเลยปลาทอดเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ เราจะใส่กระเทียมลงไป ไฟอ่อนนะฮะใส่กระเทียมลงไป ก็ตามด้วยขิง ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะ ก็เจียวกระเทียมกับขิงให้หอมก่อนนะฮะ มา หอมได้ที่ละเติมน้ำมันถึงชื่อปลาต้มขิงไง โอ้หอมมากตอนนี้ กินแบบ หอมเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาเตรียมปรุงรส อันนี้เราใส่คนอร์ก้อนสัก นิดนึง ครึ่งนึง อันนี้เรามาปรุงน้ำซอสนะฮะ ไม่ใส่อะไรเยอะนะฮะมันก็จะมีอยู่ประมาณแค่เนี้ย อันนี้น้ำมันงานะฮะ ก็ ใส่น้ำปลาสักนิดนึง รอมันเดือดนะฮะ ไปเติมสีซะหน่อย ทำง่ายฮะเมนูนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรแล้วก็ เป็นเมนูสุขภาพที่ คนแก่จะชอบ โอเคเนาะนี้เราก็ เอาปลาลง ผัดขิงเสร็จเติมน้ำก็ ใส่ปลาลงไปต้มนะฮะ แล้วก็ปรุงรส ปลาลงไปต้มนะฮะ เมนูคนจีนโบราณ แล้วก็เป็นเมนูที่คนแก่ๆก็ นิยมกินกัน อันนี้จะกินได้ตั้งแต่ข้าวต้มข้าวสวยนะฮะ นี่เราปล่อยให้เดือดแต่ว่าเราต้องรอสักพักหนึ่ง ปล่อยมันเดือดนะฮะให้มันน้ำซุปมันซึมเข้าไปในเนื้อปลา เดี๋ยวจะชิมสักนิดนึงว่า รสชาติเป็นไงเค็มไปไหม กำลังดี ไม่เค็มเค็มอ่อนๆ โอเค อ่ะแล้วก็ปิดไฟ ก็ เตรียมเสิร์ฟนะฮะ ก็ พริกไทยสักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อย เมนูสุขภาพปลาต้มขิง ลองไปทำตัวดูนะฮะเพราะว่าอันนี้ คนสูงอายุรับประทานดีขิงอันนี้ก็ช่วยเรื่องลมเรื่องอะไรในท้อง โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ก็ถูกจับได้ ว่าถึงไล่ออกจากโรงเรียนเลยนะ